สวัสดีจ้าพี่น้อง เอ้ยคุณยาเพิ่นไปได้บักหมี่มาจากไสบักทุเรียนตัวนี้ ทุเรียนอีสาน
ใส่มือเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า
ทุเรียนอีสาน ว้ายใส่มือหรือเลี้ยวบาทเฮาเนาะ เฮ็ดกินเองเห็นเนาะ
อัน อาผู้ อาผู้เอามาให้มื้อเช้านี่ เป็นหวัดเป็นไอเมิดแม่แม่เอ้ยผู้ใดก็ได้แต่ป่านนั่นกะเอาแต่แนวบำรุงให้ย่าเบาหวาน จักหน่อยบักลำไยจักหน่อยบักมี่
น้ำมูกออกว่ะ เริ่มเริ่มสูตรขึ้นเปรี้ยวมือ
สืบสืบ แต่ว่าอู้ตายตกแล้วนะ
อันนี้ ของอ่ามาส่งแล้วจ้ะแต่ว่าบ่แน่ใจว่าซีเมนของพ่อปืนบ่ เดี๋ยวเราเขาสิเปิดเบิ่ง
บ่แม่นเสื้อผ้าบ่
บ่รู้ มันเป็น หนักๆเพื่อเพราะว่าแม่อัน
คือได้ยินอาผู้ว่าเสื้อผ้าของมันน่ะ
เพราะว่าแม่อ้อมเพิ่นก็ถามว่าอันแม่อ้อมเพิ่นก็ส่งของมาให้มานะคือกันว่าถามว่าของฮอดยัง แต่ว่ามันมีกล่องหนึงที่ว่ามาฮอดแล้วตอนมานะมาแต่ว่าน้องก็เอาไปแกะแต่ว่าแคท บ่ได้อยู่นำก็เลยบ่รู้แม่แม่ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเห็นพ่อพ่อปืนเพิ่นทักมาบอกว่าสิส่งของมาให้เด้อว่าซั่น ก็เดี๋ยวจะมาเปิดว่าว่าจะเป็นของแม่โอ้ของพ่อปืนหรือว่าเป็นของแม่อ้อมหรือว่าเป็นของมานะ อันพ่อปืนส่งมาให้ก็สิเป็นอีหยังส่งมาให้คุณย่า โอ้ย ของพ่อปืน
โอ้ยเส้นนั่นนั่น
เพื่อน
โอ้ยแซ่บแซ่บเด้อพ่อเอ้ย
เพื่อน
อืม
อิหยังก่อผัดหมี่โคราชบ่
เออเส้นผัดหมี่โคราชเพิ่นน้ำอันน้ำยำเพิ่นนี่ก็แซ่บ
น้ำผัด
โอ้โหขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อขอบคุณหลายๆให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้คุณพ่อรวยๆยิ่งๆขึ้นไปให้ครอบครัวมานะครอบครัวยามาได้ส่ำใดกะให้พูนขึ้นไปให้หั่งให้มีกว่าเก่าเด้อพ่อเด้อโอ้ยขอบคุณห่ลายๆ
มาถึงแล้วพ่อปืน นี อันพ่อแล้วอันทักมาถามว่าอัน แซ่บอยู่บ่แต่พุ่นเนาะ ก็เลยว่าโอ้ยาเพิ่นละว่าตั้งแต่ขึ้นขึ้นบ้านใหม่เนาะยาแล้วก็เหลือยาเพิ่นก็
อัน
คนงานมาเฮ็ดงานจังซี่ล่ะยาเพิ่นก็พัดให้คนงานกิน
เอาอัน มาผัด ให้ผู้ใดกินเพิ่นก็ว่าแซ่บ
ผู้ใดก็ว่าแซ่บ
เพิ่นว่าเอามาทางใดน้อเพิ่นว่าโอ้ยอันพ่ออัน
พอหักมาน่ะฝากมา
พ่อฮักมะนาเพิ่นฝากมาให้ตั้งแต่โคราชเพิ่นว่าซั่น
บัดทีนี้พ่ออันก็เลยส่งมาให้กินอีก
ความฮัก
ย่าเพิ่นกำลังคิดอยาก
ความฮักความแพงบักหลา
อือเพราะว่าอยู่บ้านเฮามันบ่มีเนาะแม่เนาะน้ำซอสจังซี่เนาะ มันบ่มีเลยแบบนี้ เพราะว่าซอสอันน้ำซอสตัวที่พ่อปืนส่งมานี่มันจะออกเผ็ดเผ็ดนำแน่แต่ว่าที่เฮาไปซื้อกินบ่มีความเผ็ดเนาะแบบธรรมดา
อืม อัน ขออนุญาตเอ้ยหาเขาแม่ตุกเขาอันนี้เขาแม่ตุกเพิ่นมาผัดเพิ่นก็ว่าแซ่บ
กลุ่มกลุ่มแม่แม่บ้านม่วง
กลุ่มกลุ่มเขาแม่ตุก
เพิ่นมาอันมื้อขึ้นบ้านใหม่ลูกชายเนาะ
เพิ่นก็
มาผัดมาได้กินนำกัน
มาผัดมากินนำกัน
เพิ่นว่าอ้าผัดอันมีผัดเส้นคือแซ่บแท้ว่าซั่นก็เลยว่าพ่อปืนเพิ่นฝากมาให้ เนี่ยน้ำซอสซอสผัดหมี่โคราช สิเป็นแบบนี้แต่ว่า
ได้กินทั่วถึงพ่อเอ้ย
สิสิสั่งช่องทางใดนี่ก็บ่ฮู้คือกันเด้อ <laughs> ต้องถามพ่อปืน
ได้กินทั่วถึงพ่ออันเอามาให้ได้กินหมดทุกคน
แต่ว่านี่ก็หลายเนาะเนาะยาเนาะหลาย เพราะว่ามันสองถุง สองถุงสองขวด
บัดที่นี่ก็อันมาย่ากับพัดแจกแจกพวกอันเพิ่นใกล้ๆนี่แหละกับพี่กับน้องเนี่ยมากินเพิ่นก็ว่าแซ่บเอ้า เส้นก็เหนียวดีกับอีหยังเกาะน้ำนั่นน้ำซุปน้ำอันอีหยังเกาะเขาเพิ่นเอิ้น
น้ำซอส
น้ำซอสเพิ่นน่ะแซ่บ
แกะออกอันเดียวก็พอ
พอหมดแล้วล่ะมีคนมาถามหาโอ้ยเพิ่นส่งมาให้บ่ฮู้แล้วจักสิติดต่อเพิ่นจั่งใดแล้วว่าซั่นดอก
นี่เลยค่ะ แซ่บไปพากันขึ้นจากอีก มาที่นี่อัน พ่อปืนเล่าอันทักมาพอดี เอาเฟซทักมาพอดี ก็เลยได้คุยได้อันนี้กันทุกเทื่อมีแต่แบบ คุยกันผ่านอ่าไลฟ์สดน้องมานะ บัดที่นี่พ่อเพิ่นละทักมา เป็นมี สองถุง ไม่ต้องแช่น้ำก่อนเลยแช่หลังผัด
อืม แต่ว่ามันสิอันนั้นอย่าซูนแห้งมันสิอันนั้นมันมิน
เอาหมดหมดเข่าเลยดูดิ ดูดิ
มื้ออื่นจังแซ่ผัด
กันกินกันกินพวกนี้ก่อน
เออซูนแห้งมันหัก
โอ้ยหมด
เอาออกตั้ง
เออพี่ มันอยู่ใน
เอาออกไปตากแดดก่อนอันไอ้กะลำเอา
บ่ฮู้ว่าอัน
กลับมาได้บ่
ส่งมาเมื่อวานบ่
โอ้ยได้สองมื้อแล้วมั้งสามมื้อมั้งก็บ่ได้ไปแกะเอาไว้หน้าเรือนอาผู้บ่ได้ฮู้
บ่ บ่ อยู่หน้าเฮือนอาผู้บ่ได้ฮู้ว่าวาน
ก็คิดว่าเป็นของอันพวกเป็นเสื้อผ้าของมานะบ่ก็เลยบ่ได้พากันนี่
มาที่นี่อัน
บัดยากเลยหอบมาเมื่อวาน
ย่าหอบมาเมื่อวาน ก็เลย มาเบิ่งว่าบ่แม่นของพ่อเพิ่นส่งมาบ่ก็เลยมาเปิดเบิ่ง
พอดีแล้วมานะมาคือเที่ยวหน้าแล้วเอาผัดให้มานะกินมานะยังมักสิ่งอยู่
มื้อนี้อันพ่อปอก็บ่ได้มาเฮ็ดเนาะงานเพราะว่าบ่มีแนวเฮ็ดแล้ว
พักอัน มาหน้าให้พักซะก่อน
มีแต่สร้างเปรี้ยวมาเก็บ
อืมมีแต่อัน
พี่เปรี้ยวมาเก็บอัน
เก็บมาเก็บรายละเอียดอีกมือนึงก็แล้วดอก
รายละเอียด พ่อปอเพิ่นก็ไป เฮ็ดนำลุงบ่
เฮ็ดงานข้างนอก เฮ็ดงานข้างนอกอีก
เฮ็ดงานข้างนอกนำลุง โอ้ยบ่มีบาท
งบออกพรรษาพรรษาจังว่ากันไหม มันนั่นหน่วยใหญ่ๆมันบ่มีนวลหลายมันมีแต่ไอ้ไอ้นี่มัน มันบ่คือต้นต้นก้อนต้นก้อนน่ะมันนวลหลาย
เอาไว้
กินสองอันสองบัวนี่ก็ บัวสองนี่ก็กินบ่ได้แล้วมันหวานคักแต่ว่าอันนี้ก็พอ
หวานจนเลี่ยน
อันนี้ก็พอกินอยู่ก็บ่แม่นว่าบ่หวานหวานอยู่แต่ว่าบ่หวานจัดคือจั่งต้นก้อนนั่น
ยังบ่ถึงใจ
ยังบ่ถึงใจ
ว่าอันนั้นมันยังแบบเป็นแบบ มีความหนึบมันบ่
อืม
แต่อันนี้แบบเฮากัดแล้วมันคือ
มันอยาก
ปึ๊บไปเลยอะนะ
ในมันอยากออกไอ้งอกแล้วนี่นี่เห็นบ่นี่ในมันอยากออก
คือจั่งไอ้เป็นอันว่าเป็นน้ำยามัน
มันเป็นงอกแล้วมันเป็นเอาแล้วมันก็เลยบ่อยากแซ่บ
เปล่า
มันแก่คัก
อืม
เอาไปปลูกก็บ่ได้บัด ถิ่มลงไปถิ่มลงไปปลูก ออกหาก
เอาไปไว้ ไปไว้มันเกิดแล้วเราหิมจะเอาไปลงเลิกไหล
นี่แล้วมองว่าถึงน้ำไม่ดี
มันเป็น มันเป็นหากแล้ว เอาไปใส่อันนั้นใส่ตู้เย็นไว้ อืม เอาเนี่ยตอนนี้มาบำรุงเพราะว่าหวานยา อดกินบ่ได้
อันนี้ มื้อนี้ก็สิได้พากันค่อยๆทยอยเคลียร์จัดพื้นที่เพราะว่าของมันหลายแฮง
ของกับของ กะจี้กระจอกของบ่เป็นอันนั้นดอกคันเซินสีอันนั้นกับ อันใดพอใส่ได้ก็ใส่ไปพี่น้องเอ้ย
แม่เพิ่นว่าอั่น อิหยังก่อตู้บ่ มันพังตัวใดพังก็ออกไปแล้วก็ซื้อใหม่ ก็อยากซื้ออยู่แต่ก็ตัวใดมันใส่ได้ก็อยากใส่ไปก่อนนะไงก็ประหยัดประหยัดในตรงนั้นไปก่อน
ย่าเสียดาย ย่าเสียดาย
ประหยัดงบ
เขาเก็บของอันใดได้ย่าก็เอาย่าเสียดาย ด้วยน้ำหักน้ำแห้งเนาะมันเก่าก็ย่าก็ส่วนหาสิหาเก็บซื้อได้เนาะ ย่าก็เสียดาย แล้วก็บางคนเขาเพิ่นก็ มีแล้วเพิ่นอันนี้แล้วเพิ่นก็คิดว่ามันก็เป็นของเศษของเหลือของเก่าเพิ่นก็ถิ่มได้สำหรับย่าย่าก็ บ่พอสิถิ่มได้พอได้ใส่ได้ย่าก็เอาไว้ใส่มันดาก็บอกย่าเอาถิ่มย่าบ่เอาถิ่ม
นั่นล่ะพี่น้องจั่งซั้นคลิปนี้ก็สิมาอัปเดตกันส่ำนี้คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่จ้า